อารียาเมตายาตอนที่สิบหก ทุกอย่างเกิดจากเหตุ เอาล่ะ เรามาต่อกันเลย กำลังจะถึงช่วงสำคัญแล้ว มีนเริ่ม ผมขอให้คุณจำกฎของจักรวาลข้อหนึ่งไว้นะครับ กฎข้อนี้คือ ไม่มีอะไรในเอกภพนี้ที่จะเป็นอะไรขึ้นมาได้ โดยไม่มีสิ่งอื่นเข้าไปกระทำ หรือพูดสั้นๆว่า ทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดจากเหตุและปัจจัย เอ รู้สึกว่าคำพูดนี้คุ้นๆนะครับ เหมือนว่าเคยได้ยินที่ไหน ผมแสดงความเห็น คนบนโลกของคุณที่ได้ชื่อว่าเป็นคุรุ หรือเป็นผู้ที่วิวัฒน์ตัวเอง เข้าถึงการเข้าใจความจริงสูงสุดได้แล้ว พวกเขาล้วนตระหนักรู้ในกฎข้อนี้กันดีทุกคน คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมโลกของเราถึงหมุนรอบตัวเองได้และหมุนแบบสม่ำเสมอต่อเนื่อง คงที่มาเป็นเวลานับล้านล้านปีด้วย มีนตั้งคำถาม เหมือนกับไม่ได้ต้องการคำตอบ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดเองเป็นเอง โดยไม่มีอะไรไปกระทำต่อมันเลย นั่นก็เท่ากับว่าคุณกำลังเพิกเฉยต่อกฎข้อนี้ เขาถามเองตอบเอง แล้วที่มีคนเคยพูดว่า เอกภพของเราเกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่ แล้วสิ่งต่างๆที่เป็นอยู่นี้ ก็คือผลพวงของการระเบิดครั้งนั้นล่ะครับ ถูกต้องตามที่เขาพูดไหม ผมถามเกี่ยวกับทฤษฎีบิ๊กแบง ถูกครึ่งไม่ถูกครึ่งครับ ที่ถูกคือการระเบิด แต่มันเป็นแบบที่ผมอธิบายไปคือ เป็นการอุบัติขึ้นโดยฉับพลัน กระจายออกไปเป็นวงกว้างอย่างมีแบบแผน และดำรงอยู่อย่างนั้นมาตลอด แต่ที่ไม่ถูกคือ แนวคิดนี้ละเมิดต่อกฎข้อที่ผมว่านี้ครับ ถ้าเราจะยกตัวอย่างเรื่องการหมุนของโลก เพื่ออธิบายตามแนวคิดที่คุณว่า แนวคิดนี้กำลังพยายามทำให้คุณ เชื่อว่าการระเบิดครั้งนั้นทำให้โลกของเราหมุนมาตั้งแต่เริ่มต้น และต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันไม่มีอะไรกระทำต่อมัน ซึ่งถ้าคิดแบบนั้นก็แสดงว่าในช่วงต้นของการระเบิด โลกจะหมุนเร็วกว่านี้มาก แล้วมันก็ค่อยๆลดลง ลดลง เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบัน แนวคิดนี้จึงไม่ตรงกับความเป็นจริง ความเป็นจริงคือ หลังจากที่เกิดกระบวนการที่สมบูรณ์แล้วนั้น ก็คงที่ต่อเนื่องอย่างนี้มาอย่างยาวนาน มีนอธิบายด้วยสีหน้าจริงจัง เอาละ ถ้าเราเข้าใจและยอมรับกฎที่ผมว่านี้แล้ว เราก็ต้องถามตอบว่าแล้วอะไรล่ะที่กระทำให้โลกของเราเหวี่ยงหมุนได้อย่างต่อเนื่อง ยาวนานแบบนี้ มีนเปิดประเด็นด้วยคำถามอีก คำตอบก็คือ ตัวประดิษฐกรรมปลายทางของกระบวนการระดับเล็ก ที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิตนี่เอง ที่เป็นต้นกำเนิดของพลังงาน อะไรก็ตามที่มีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์ มนุษย์ถือว่าเป็นประดิษฐกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในบรรดาทั้งหมด เพราะว่ามีความสามารถในการปลดปล่อยคลื่นความถี่ได้เข้มข้นที่สุด ในขณะที่สัตว์สามารถปลดปล่อยได้น้อยกว่ามาก ถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนจะวัดได้เพียงหนึ่งในเก้าสิบแปดส่วน หากเป็นพืชก็จะยิ่งน้อยลงไปอีก คือคิดเป็นหนึ่งในหกร้อยเจ็ดสิบสามส่วนเท่านั้น แต่ข้อดีของพืชและสัตว์ก็คือ คลื่นความถี่ที่เขาปลดปล่อยออกมานั้น จะคงที่และสม่ำเสมอตลอดช่วงเวลาที่เขาสั่นสะเทือน หมายถึงเวลาที่สัตว์ตัวนั้นตื่นอยู่ ถ้าเป็นพืชก็จะต้องเป็นช่วงเวลาที่กำลังสังเคราะห์แสง วัตถุก็มีการปลดปล่อยคลื่นนี้ออกมาได้เช่นกัน แต่ถือว่าน้อยมาก น้อยจนเหมือนว่าไม่มี คือคิดเป็นหนึ่งใน เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนของมนุษย์เท่านั้นเอง มนุษย์เองถึงจะสามารถปลดปล่อยคลื่นออกมาได้อย่างมากมาย มหาศาล แต่เขาก็ไม่สามารถปล่อยออกมาได้ตลอดเวลา แถมยังปล่อยคลื่นความถี่ด้านตรงกันข้ามออกมาได้อีกด้วย มีนอธิบาย กระแสคลื่นความถี่เข้มข้นที่พืชสัตว์และมนุษย์ปลดปล่อยออกมานั้น คือคลื่นความถี่ที่แปลเป็นภาษาพูดได้ว่า คลื่นแห่งการยึดโยงเหนี่ยวรั้ง การรัดรวม การประสานเป็นเนื้อเดียวกัน การบวก การให้ การรัก เป็นต้น ส่วนคลื่นความถี่ขั้วตรงกันข้ามที่มีเฉพาะในมนุษย์ ไม่มีในพืชและสัตว์นั้นแปลเป็นภาษาพูดได้ว่า การแยก การกระจายออก การแตกตัว การผลัก การลบ การหักล้าง การชัง เป็นต้น สรุปง่ายๆ คือมีคลื่นความถี่ด้านบวกปลดปล่อยออกมาจากพืชสัตว์และมนุษย์ และมีคลื่นความถี่ด้านลบปลดปล่อยออกมาจากมนุษย์เท่านั้น ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบของโลกทั้งสองโลกของเราดูบ้าง ลักษณะทางกายภาพจะประกอบไปด้วยของแข็งเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ และมันก็จะอยู่เฉพาะบริเวณที่เราเรียกว่าเปลือกโลกเท่านั้น แล้วเหนือส่วนที่เป็นเปลือกโลกขึ้นไป ก็จะประกอบด้วยน้ำถึงสามในสี่ส่วน ด้านล่างหรือด้านใต้ของเปลือกโลก ก็จะประกอบไปด้วยของเหลวอีกหลายชนิด มีตั้งแต่ความหนาแน่นน้อย เช่นน้ำไปจนถึงความหนาแน่นมากคือหินหนืด และลึกลงไปชั้นในสุด ซึ่งถือว่าเป็นเสมือนแกนกลางของโลกเลย ส่วนนี้มีปริมาณมากถึงสองในสามของปริมาตรมวลทั้งหมดของโลก นั่นคือก้อนธาตุที่เราเรียกว่าออกซิเจนบริสุทธิ์ มีลักษณะข้นเหนียว เหลือบๆสีเขียวประกายม่วงรุ้ง โดยก้อนธาตุนี้จะมีคุณสมบัติที่มีความไวต่อคลื่นความถี่ด้านบวกเท่านั้น และเมื่อไหร่ที่ตรงส่วนนั้นมีการปะทะกับคลื่นความถี่ด้านบวก มันก็จะเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ หรือการระเบิดแตกตัวอย่างต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ และขณะที่ระเบิด มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาอีกสองอย่างคือ หนึ่ง เกิดการบิดตัวของก้อนธาตุออกซิเจน ทำให้ด้านที่มีการระเบิดนั้น มีการเคลื่อนตัว ซึ่งเป็นด้านที่สิ่งมีชีวิตกำลังตื่นอยู่ เมื่อมันบิดตัวอย่างรุนแรง มันก็จะเคลื่อนที่ ซึ่งมีผลทำให้โลกทั้งใบเกิดการหมุนรอบตัวเองตามไปด้วย คุณลองนึกภาพว่า ถ้าเราเอาน้ำใส่เข้าไปในลูกบอล แล้วแกว่งให้น้ำที่อยู่ภายในนั้น หมุน เมื่อเราวางลูกบอลลูกนั้นลงกับพื้น เราจะเห็นว่ามันหมุนรอบตัวเองตามน้ำที่อยู่ด้านใน สอง เมื่อมีการระเบิดของธาตุออกซิเจน มันก็จะมีการแตกตัวเป็นก๊าซออกซิเจนและซับดันตัวมันเองขึ้นมา ซึ่งในปฏิกิริยานี้ก็จะทำให้เกิดผลอีกสองอย่างตามมาคือ หนึ่ง เกิดการดันตัวหรือยกตัวขึ้นของแผ่นเปลือกโลก ทำให้แผ่นเปลือกโลกยังคงรูปทรงกลมอยู่ได้ เหมือนกับก๊าซที่อยู่ภายในลูกโป่งที่มันดันให้ผิวของลูกโป่งคงรูปเป็นทรงกลมอยู่ตลอดเวลา และสอง ก๊าซออกซิเจนเหล่านั้นก็จะค่อยๆแทรกซึมขึ้นมาเป็นชั้นบรรยากาศของโลก เพื่อใช้หล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตต่อไป และต้นเหตุของการระเบิดของก้อนธาตุออกซิเจนเหลวบริสุทธิ์ในแกนโลกนี้คือ คลื่นความถี่ด้านบวกที่พืชสัตว์และมนุษย์ช่วยกันปลดปล่อยออกมานั่นเอง ที่คุณพูดมาทั้งหมดนี้ คุณกำลังจะบอกผมว่า พวกเราเป็นคนทำให้โลกหมุนรอบตัวเองอย่างนั้นหรือครับ ผมรีบท้วง คุณเข้าใจถูกต้องแล้วครับ มีนยืนยัน โอ้ โอ้ คุณรู้ไหม นี่ถ้าผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนบนโลกของผมฟัง เขาต้องบอกว่าผมบ้าและเพี้ยนสุดๆเลยนะครับ ผมพูดเพราะคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ ที่ผ่านมาคุณก็ได้อธิบายเรื่องต่างๆ หลายๆเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายของผมไปมากแล้ว แต่สำหรับเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันยากมากที่ผมจะเชื่อคุณ ผมบอกตามความรู้สึก ผมไม่ได้กำลังบอกให้คุณเชื่อผม แต่ผมกำลังบอกให้คุณเชื่อความสามารถในการคิดของคุณเอง ดังนั้นหากคุณจะเชื่อไม่ใช่เพราะผม แต่เป็นเพราะคุณเองที่เชื่อความคิดของตัวเอง คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง หน้าที่ของผมคือพูดความจริง เขายืนยัน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่สามารถจะพูดให้เป็นอย่างอื่นได้ นอกจากพูดไปตามความจริง ผมจะขออนุญาตอธิบายต่อนะครับ มีนพูดด้วยท่าทีอ่อนน้อม เชิญครับ ผมตอบ ผลจากการระเบิดที่แกนโลกนี้ไม่ได้มีแค่ทำให้ตัวมันเองเหวี่ยงหมุนเท่านั้น ยังทำให้โลกมีแรงในการเคลื่อนที่หรือโคจรไปในอวกาศด้วย โลกที่ขณะนี้ลอยอยู่กลางอวกาศ มีดวงอาทิตย์และดาวเพื่อนอีก แปดถึงเก้า ดวงที่โคจรอยู่ใกล้กัน เมื่อมันมีแรงขับเคลื่อน มันจึงโคจรวนรอบ วัตถุที่มีอำนาจมากที่สุดในบริเวณนั้น นั่นคือดวงอาทิตย์ พร้อมกับพาสมาชิกดาวเพื่อนทุกดวง โคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยกัน คุณอย่าบอกอีกนะว่า นอกจากพวกเราจะทำให้โลกหมุนรอบตัวเองแล้ว เรายังทำให้ระบบสุริยะจักรวาลของเราเหวี่ยงหมุนไปด้วย ผมท้วงเพราะคิดว่าเขากำลังจะหมายความว่าอย่างนั้น คุณเข้าใจถูกต้องที่สุดแล้วครับ เขาย้ำ โอ้ไม่นะ ผมชักจะไม่แน่ใจเสียแล้วว่าเรากำลังคุยกันเรื่อง นิทานอุลตร้าแมนพิทักษ์จักรวาลหรือเปล่า ผมพูดทำนองประชดประชัน ขอให้ผมลองอธิบายให้คุณเข้าใจเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ ผมรู้ดีว่า คุณยังเคยชินอยู่กับการคิดด้วยความเชื่อที่ว่าทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้เท่านั้น การพูดอะไรลอยๆแบบไม่มีข้อมูลมาอ้างอิงคงยาก เขาพูดด้วยท่าทีนอบน้อมเช่นเคย เนื่องจากบนพื้นผิวโลกนั้นอยู่ภายใต้เงื่อนไขของแรงต่างๆมากมาย เช่น แรงโน้มถ่วง แรงประทะ ระหว่างมวล แรงลมและคลื่นสนามแม่เหล็กต่างๆ เป็นต้น ดังนั้น เมื่อคุณคิดถึงการเคลื่อนที่ของอะไรสักอย่าง คุณจึงเอาความรู้สึกที่เกิดจากเงื่อนไข ของแรงเหล่านั้นมาประเมินความเป็นไปได้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเอาลูกบอลไปกลิ้งบนถนน หลังจากที่มันกลิ้งไปได้ไม่นาน มันก็จะหยุด ที่มันหยุดก็เพราะมันปะทะกับแรงต้านต่างๆ ที่ผมเพิ่งพูดไป แต่ถ้าคุณเอาลูกบอลลูกนี้ ไปกลิ้งในอวกาศ มันจะกลิ้งไปได้ไกลกว่าที่คุณประเมินมาก จนดูเหมือนว่ามันจะไม่มีวันหยุดเลยด้วยซ้ำไป เพราะ มันอยู่กันคนละเงื่อนไข ดังนั้นการที่โลกของเราลอยในอวกาศที่มีสภาวะไร้น้ำหนัก หากคุณไปยืน ยกสิ่งของที่นอกอวกาศ ไม่ว่าจะยกอะไร จะเป็นปากกาหนึ่งเล่ม รถหนึ่งคัน เรือบรรทุกสินค้าหนึ่งลำ ภูเขาหนึ่งลูก หรือแม้กระทั่งโลกทั้งใบ มันก็จะมีน้ำหนักเท่ากับศูนย์เหมือนกัน แถมโลกของเราก็ไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไขของแรงต้านใดๆแบบที่พวกคุณรู้สึกอีกด้วย เขา
กำลังใจจากฉัน ส่งไปในทุกสรรพสิ่ง แผ่ไปกว้างไกลไปสู่จิตใจแห่งจักรวาลที่รัก นานเหลือเกินที่แม่ฟ้าพอจักรวาลฟูมฟัก ปกปักรักษาดูแล ดังลูกน้อยในครรภ์มารดา ดังบุตรธิดา สวรรค์เสกสรร เตรียมพร้อมไว้ให้ทุกอย่าง โอบอุ้มประคองฉันฉันรักจักรวาลนี้โลกแม่พระธรณีอันแสนอุดมสมบูรณ์ฉันรักสรรพสิ่ง คำจนการร่วมกัน ขอบคุณพ่อฟ้าแม่จักรวาลแห่งฉัน เราจะดูแล กันรักเพราะจักรวาลและฉันคือหนึ่งเดียว